ครับท่านผู้ชมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะดาวพระอาทิตย์ จะโคจร เล็งกับดาวพระจันทร์เกิดเป็นจุดจันทร์เพ็ญ ซึ่งในวันจันทร์เพ็ญนั้นในทาง ดาราศาสตร์ หนึ่งปีมีสิบสองครั้งในหนึ่งปีมีสิบสองเดือนในหนึ่งเดือนจะมีจันทร์เพ็ญเพียงวันเดียว ทำให้ความเป็นไปในชีวิตมนุษย์โลกก็ย่อมส่งผลกระทบต่อวิถีความเป็นไปนะครับนะเพราะว่า ดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าย่อมมีผลต่อการเจริญเติบโต ชีวิตจิตใจของมนุษย์สัตว์พืช แน่นอน นะครับดังโบราณทางฝั่งตะวันตกในยุคอาริสโตเติลเขาบอกว่า เนื่องจาก อริสโตเติลนะเขาบอกว่านะเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกเนี่ยนะเขาบอกว่าในกะโหลกของมนุษย์เนี่ยมีน้ำหรือมีอวัยวะบางส่วนที่มันอุ้มน้ำชุ่มน้ำอยู่ เมื่อดาวจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงของโลก ก็ย่อมมีผลต่อ น้ำในร่างกายมนุษย์แน่นอน แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาบอกว่าดาวจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทรเท่านั้น ไม่มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงในในร่างกายเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดนะปริมาณน้ำในมหาสมุทรมันเยอะมากนะ ถ้ามองง่ายๆนะนะครับดาวจันทร์ยังมีผล บางทีในบางสิ่งที่เรายังใช้เครื่องมือไปตรวจสอบไม่ได้จริงๆหรือวิเคราะห์ไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่เป็นจริงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอันไหนที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ก็ต้องพิสูจน์ต่อไป แต่ก็ไม่ได้ว่าให้ให้เชื่อหรืองมงายแต่ก็ต้องพูดถึงว่าเราต้องอิงความน่าจะเป็นถ้าน้ำในมหาสมุทรเนี่ยดาวจันทร์ดวงจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงต่างๆอยู่แล้ว นะย่อมมีผลแน่นอนต่อน้ำในร่างกายมนุษย์เพราะมันเล็กน้อยมันนิดเดียวนะครับฉะนั้นแล้วเมื่อน้ำในร่างกายมีผล นะครับน้ำในสมองมีผลฉะนั้นการสั่งการของสมองซึ่งมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดการตัดสินใจต่างๆย่อมมีผลแน่นอนคิดง่ายๆนะคิดง่ายๆคิดไม่ต้องแบบอะไรมากเลยคิดข้ามช็อตไปเลยเพราะนั้นระบบน้ำในร่างกายของมนุษย์นะครับ มีเพียงเล็กน้อยย่อมมีผลแต่ว่าก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะเขาก็บอกว่า เออน้ำเนี่ย คิดง่ายๆแค่เอาน้ำวางน้ำที่อยู่บนถ้วยเนี่ย ตักน้ำใส่ถ้วยเนี่ย ดวงจันทร์เนี่ยยังไม่มีผลเลยไม่ยังไม่ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงเลยนะไม่มีผลต่อน้ำในถ้วยเลยมนุษย์ก็เหมือนกันเปรียบร่างกายมนุษย์เปรียบเหมือนกับเสมือนถ้วย แล้วก็น้ำในร่างกายเนี่ย เปรียบเสมือนน้ำในถ้วยนั่นแหละ นะ ฉะนั้นแล้วดวงจันทร์เนี่ยก็คงไม่มีผลอะไรลักษณะเนี้ยเขาก็บอกอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาบางทีมันก็มีผลนะครับ นะแล้วก็ ก็บางเหมือนกับที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละพวกสสารพวกอะไรต่างๆนะครับก็มีเรื่องที่เราเรียนผิดนะเขาค้นคว้าวิจัยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะบางสิ่งที่ยังค้นคว้าหรืออธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ใช่หรือไม่มีผลนะ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดง่ายๆนะคิดเหมือนผมนะถ้าท่านคิดเหมือนผม ผมเชื่อว่าดวงจันทร์มีผลต่อ ชีวิตมนุษย์ แน่นอนและสัตว์ด้วย การโคจรของดวงจันทร์ นะมีพลังแน่นอนในเรื่องของ ความวิปลาสบางอย่างที่จะทำให้มนุษย์มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้หรือมี การตัดสินใจที่ดีได้เพราะว่ามีผลต่อระบบน้ำในสมองนะครับระบบน้ำในร่างกายมีผลกับชีวิตมนุษย์ฉะนั้นดวงจันทร์ต้องมีผลก่อต่อระบบน้ำแน่นอนนะครับในร่างกายทำให้มีผลต่อชีวิตจิตใจความรู้สึกนึกคิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเชื่อฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกคนนึงนะครับอันนี้ก่อนที่จะไปดูดวงกันนะอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังบางคนเขาไม่เข้าใจไง คนที่ศึกษาโหราศาสตร์ไม่ใช่เขาจะไม่มีความรู้ไม่ใช่ว่าเขาโง่เขาแบบไม่มีความรู้เท่ากับคุณนะจะบอกไว้ให้นะนะครับมาบางท่านเม้นอย่างกับคนแบบว่าเราอย่างกับเราไม่มีความรู้ไม่ไม่มีการศึกษาเลยนะ นะครับ นะก็ก็งงเหมือนกันนะชอบดูถูกกันในเรื่องของอาชีพคนคนสมัยนี้นะแปลกเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกแต่แต่ก็ไม่อยากให้คุณแบบจิตใจคุณขุ่นมัวหรือบ้าหรือตัดสินคนในเพียงภาพลักษณ์และอาชีพนะไอ้สำหรับคนที่แบบชอบมาเม้นแบบ เดาไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะก็ อ่าก็ให้เขาไป ใช้ชีวิตอย่างนั้นไปกันแล้วกัน นะครับแต่หลักโหราศาสตร์เป็นหลักสถิติที่มีมาตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียเข้ามากรีก นะก็คือเอาง่ายๆเป็นยุคอารยธรรมโลกอ่ะ กำเนิดอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับนะแล้วก็ไล่มาอินเดียมาจนถึงวันนี้ถ้ามันไม่มีผลต่อชีวิตจิตใจมนุษย์เนี่ยก็คงไม่มีผลหลักโหราศาสตร์มันคือดาราศาสตร์อย่างหนึ่ง มันเป็นดาราศาสตร์อย่างหนึ่งซึ่งเป็นในเชิงของบรรยาย ความรู้สึกจิตใจความเป็นไปชีวิตการงานการเงินความรักหรือส่งผลให้จิตใจการตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตนะครับนะคราวนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นความเป็นไปของดวงดาวแม้แต่กากาลิเลโอยังเขียนแผนที่ดวงดาวให้กับตัวเองเลย นะครับอย่างนักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆอย่าง เซอร์ไอแซคนิวตันนะก็ยัง สนใจในเรื่องของดาราศาสตร์ที่มีผลกระทบต่อชีวิตนะครับก็ลองไปศึกษาดีๆนะสำหรับท่านยังไม่ศึกษาเข้ามาแล้วมั่วเนี่ย นะต้องบอกว่าก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาศึกษาในเรื่องของปรากฏการณ์ของดวงจันทร์เนี่ย นะว่า มีผลต่อวิถี มนุษย์หรือไม่ นะก็มีอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมีผล เนื่องจาก ใกล้ๆวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่เขาสังเกตเนี่ยจะนอนดึกทุกคน จะมีผลต่อการนอน เพราะนั้นต้องมีผลต่อชีวิตแน่นอนนะครับนะอันนี้คือเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่หาไปหาอ่านดูได้นะนะครับอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังในประมาณนี้นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งลึกลับสิ่งต่างๆที่โลกยังถูกค้นพบไม่หมดนะครับ ฉะนั้นในความเชื่อของโบราณโบราณในที่นี้หมายถึงว่าหลักโหราศาสตร์ตั้งแต่นู่นยุคอินเดียนะครับก่อนเข้ามาไทยนะนี่ผมศึกษามาต้นตอนะครับ เขาบอกว่าช่วงที่เพ็ญเนี่ย ช่วงที่พระจันทร์เพ็ญ เป็นจะเกิดความสมดุลในเชิงของจิตใจ ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีในฝั่งของไทยเขาก็จะเชื่อว่า ถ้ามีการขอพรแล้วก็พูดนึกถึงสิ่งที่ดี จะให้โชคได้ นะเช่นคุณริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆทิ้งนิสัยเดิมๆนะครับอย่าทำอะไรที่มันเป็นเชิงลบกับตัวเองทำสิ่งบวกๆเพราะว่าพระจันทร์เพ็ญในความเชื่อของโบราณเนี่ยจะมีผลกับชีวิตไปประมาณหนึ่งเดือน นะครับที่ผมศึกษามานะจากคัมภีร์โบราณเนี่ย จะมีผลไปหนึ่งเดือนเต็ม ถ้าวันเพ็ญเนี่ย เกิดเหตุการณ์เลวร้าย หนึ่งเดือนนั้นสภาวะจิตใจอาจจะมีเรื่องกระเทือน นะครับถ้าวันเพ็ญจิตใจดีหรือเกิดสิ่งเรื่องราวที่ดีนับจากนั้นไปหนึ่งเดือนก็จะเกิดสิ่งที่ดีฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเราเนี่ย มันจะตามอารมณ์เป็นหลัก นะครับเวลาคุณถูกหวยเนี่ยคุณจะอารมณ์ดีเห็นไหม <laughs> นะครับคุณอย่าไปเอาวัตถุมาชี้วัดความสุขคุณคุณต้องมีความสุขในใจก่อนนะครับแล้วสิ่งดีๆคุณจะตามมานะครับดังนั้นเมื่อพระจันทร์เพ็ญเนี่ยวันนี้ควรมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองโดยการมอบความสุข ให้อภัย ใครเคยทำไม่ดีก็ให้อภัยใครได้ดีเราก็ดีใจด้วยรับเอาความสุขของผู้อื่นเห็นผู้อื่นมีความสุขเอามาสุขใจ ให้พลังงานมันเชื่อมจูนกับจักรวาลนะครับเกิดสิ่งที่ดีนะครับแน่นอน นะเป็นช่วงที่ ควรที่จะ เริ่มต้นใหม่ๆแต่ถ้าแบบเป็นลักษณะของการลงทุนเยอะๆการตัดสินใจอะไรต่างๆที่ลงทุนเยอะๆด้วยอิทธิพลตรงนี้ นะครับก็ยังต้องระวังมากต้องรอบคอบแต่ไม่ใช่ว่าลงทุนไม่ได้ ลงทุนได้ดีนะครับ นะขึ้นอยู่กับโยกดาวอื่นๆอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในวันเนี้ยสิ่งที่คุณ เคล็ดมงคลก็คือ ทำจิตใจร่างกายให้บริสุทธิ์วันนี้นะครับจะเชื่อมจูนจิตกับจักรวาลได้ดีแล้วก็ เอาถังน้ำนะ ใส่น้ำอาบน้ำกลางแสงจันทร์ ไม่ต้องไปให้หมอดูที่ไหนทำพิธีให้คุณคุณทำเองเลย นะครับเอาน้ำใส่ถัง นะครับอาบน้ำนะอาบน้ำในวันนั้นเลยนะครับในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยให้นำน้ำใส่ภาชนะของคุณที่คุณต้องการแล้วนำออกไปตั้งอยู่นอกบ้าน นะจากนั้นก็ ตั้งจิต กายวาจาใจให้สงบนะครับอย่าไปอิจฉาใครอย่าไปคิดเรื่องเรื่องที่เขาทำไม่ดีใส่เราอย่าไปคิดเรื่องเอาคืนอย่าไปคิดเรื่องให้เขาคนนั้นคนนี้เกิดเรื่องลบ อย่าไปคิดว่าคนนั้นคนนี้คิดไม่ดีกับเราหรือคิดยังไงกับเราคิดแต่เรื่องดีๆอ่ะ คิดแต่เรื่องของตัวเองคิดแต่เรื่องดีๆของตัวเองอย่าเพิ่งไปคิดของคนอื่นถ้าเราช่วยตัวเองได้เราก็ช่วยคนอื่นได้วันหนึ่งนะคุณไม่ต้องไปคิดถึงใครเลยคิดแต่ถึงตัวคุณนะครับไม่ได้บอกว่าเห็นแก่ตัวนะคือคือต้องคิดตัวเองก่อนถ้าคนเรามันช่วยตัวเองได้คนอื่นมันก็ช่วยได้นะนะครับนะมันจะเป็นน้ำจันเพ็ญอันศักดิ์สิทธิ์วันนี้นะครับนะสำหรับน้ำจันเพ็ญเนี่ย หากคุณนำไปใช้ประโยชน์ใช้อาบ ถ้าคุณจะดื่มกินคุณต้องเอาน้ำกินนะไปตั้งไม่ใช่เอาน้ำประปานะครับนะอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ดังนั้นเนี่ย น้ำสะอาด คุณจะเอามาไปตั้งเอาขวดน้ำไปตั้งก็ได้เปิดฝาแล้วคุณก็มาแช่ตู้เย็นกินต่อก็ได้เพื่อเป็นน้ำทิพย์ให้กับคุณเมื่อคุณกินแล้วคุณก็เอาเป็นอุปทานในการสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณนะครับนะแล้วก็ ในวันเนี้ย วันพระจันทร์เพ็ญเนี่ย ผมจะ เป็นไปได้นะ คุณสวดมนต์ นะครับก็น่าจะดีมาก แล้วก็น้ำที่อาบนะลดมาตั้งแต่หัวนะยันยันล่างจะดี ทีนี้นะครับ เรามาดูดวงกันในเมื่อวันพระจันทร์เพ็ญดูดาวนะนะครับที่ผมตั้งดาวไว้แล้ว เวลาปูรมีเนี่ยคือเวลาอะไรเวลาใดนะครับหกโมงห้าสิบห้า โดยประมาณ นะครับ หกโมงห้าสิบห้า นะในวันที่ยี่สิบเอ็ด นะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกโมงเช้านะหกโมงห้าสิบห้า ช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดไปนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าแบบเกิดร้ายๆกับจิตใจก็อาจจะเกิดไปตลอดหนึ่งเดือนหรือมีเรื่องลบๆเข้ามาได้ง่ายฉะนั้นคุณควรที่จะสร้างสิ่งต่างๆให้ดีคิดบวกเจอสิ่งใดมากระทบไม่ว่าจะบวกหรือลบคิดบวกอย่างเดียวนะครับเพื่อรับแรงอิทธิพลตรงนี้เข้ามาสู่ดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ช่วงนี้ คุณจะมีโชคบางอย่างจากคนใกล้ตัว หรืออาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลของคุณนะครับหรือว่าคุณจะมีคนเข้ามาคอยเป็นที่พึ่งให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะครับหรือรวมไปถึงว่า มันมีโอกาสที่ การเกิดปรากฏการณ์ในครั้งเนี้ยคุณจะมี โชคบางอย่างจากการบุกเบิกความคิดและสติปัญญา แล้วก็เป็นลักษณะของเครือข่าย ที่จะพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนอาจจะได้เพื่อนใหม่ หรือเครือข่ายใหม่ นะครับนับจากนี้ที่เกิดไปหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องสร้างความแนบแน่นแน่นแฟ้นกับคนใกล้ตัวให้ดีจะเกิดสิ่งที่ดีถ้ามีปัญหาเหมือนจะขัดแย้งก็อย่าขัดนะครับพยายามอ่อนเอ็นนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีตามมาภายหลังนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้เจอ คนเก่าๆญาติเก่าเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยคุ้นเคยเก่าๆนะเข้ามานะครับแต่ระวังนะในช่วงนี้ไปหนึ่งเดือนเนี่ยระวังเรื่องจุกจิกใจ เกี่ยวกับ บุตรบริวาร นะท่านใดที่มีลูกหลานเด็กสัตว์เลี้ยงอาจจะมีเรื่องรายจ่ายไปกับบุตรบริวารค่อนข้างเยอะหรือบุตรบริวารเจ็บป่วยนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานได้ง่ายนะครับฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมเตือนแล้วนะครับสร้างความสัมพันธ์อันดีเข้าไว้นะครับอย่าให้พลังงานทางลบเกิดขึ้นกับคุณแล้วสิ่งดีๆจะตามมาภายหลังนะครับเป็นจังหวะที่การเกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นช่วงที่หัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์การบุกเบิกงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ การริเริ่มทำสิ่งต่างๆคุณจะบากบั่นต่อสู้มันกับอุปสรรคต่างๆได้ดีมากขึ้นนะเป็นจังหวะดวงดาวที่เป็นลักษณะนี้ท่านใดมีบุตรบริวารก็พยายาม ให้เครดิตอย่าไปใช้พระเดชให้มากนะครับซื้อใจให้มากในช่วงนี้เพราะจะมีเรื่องจุกจิกใจได้นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็เหมือนกันระวังมีปากเสียงการปะทะกับคนใกล้ตัวคนรอบตัวต่างๆนะครับศัตรูอาจจะกลับมาเป็นมิตรได้ภายหลังฉะนั้นแล้วถ้ามีปัญหาศัตรูในครั้งนี้ก็เชื่อมั่นว่าต่อไปเขาจะกลับมาเป็นมิตรได้นะครับแต่ต้องระวังมีปากเสียงอย่ามีนะครับแล้วก็ชาวคณะระวังกินของร้อน อะไรตำฟันตำเหงือกตำลิ้นนะครับมีของแข็งตำตำปากนะครับเกิดบาดแผลกินอาหารลืมเป่าร้อนๆลวกลิ้นเลยนะช่วงนี้แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ระวังเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับเอกสารมีเอกสารใบอนุญาตให้ได้จัดการแก้ไขหรือว่าเอกสารบางอย่างการขีดการเขียนการเซ็นแล้วเซ็นแล้วมันอาจจะต้องแก้ไขบ่อยหรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับนะตรงนี้นะครับแต่ว่า จะเป็นจังหวะที่คุณจะโชคดีในเรื่องของการบริหารเงินเช่นถ้าคุณมีหนี้คุณจะสามารถหมุนโฟมันได้ดีและเป็นจังหวะที่คุณจะมีโอกาสในเรื่องของเงินเงินทองทองแน่นอนในช่วงหลังจากเดือนนี้ไปเนี่ยยี่สิบเอ็ดไปเนี่ยจนถึงหนึ่งเดือนท่านใดรอโอกาสในเรื่องปรับเงิน รอโอกาสเงินก้อนหรือทำเรื่องเงินหรือว่ารอจัดการเกี่ยวกับเงินนะครับก็จะได้แต่ว่าอาจจะมีแฟนคุณนะครับ มาปรึกษาเรื่องเงินสำหรับคนที่มีคู่อาจจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับคู่หรือมีเรื่องการวางแผนทางการเงินกับคู่ครองกับคนรักมากขึ้นหรือรวมไปถึงว่าจะมีการจัดสรรต่างๆเกี่ยวกับเงินทองทองบริหารเรื่องเงินมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมากนะครับอาจจะมีความลับบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะนั้นของหายช่วงนี้จะได้คืน หรือว่ามีโอกาสได้คืนอะ ลองหาดีๆอาจจะอยู่ใกล้ตัวอะไรลักษณะถ้าหาอะไรไม่เจอเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าหายลองหาดีๆอะไรลักษณะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีมีนราศีเมษนะครับนะ ให้โอกาสตัวเองให้มากช่วงนี้ความท้าทายอะไรต่างๆใหม่ๆไปลองทำลองก่อมีโอกาสได้งานยากได้สิ่งที่ท้าทายเข้ามาแล้วก็ ระวังกล้ามเนื้ออักเสบของแหลมทิ่มตำ ง่ายๆสัตว์ขีดข่วนหรือมีเหตุการณ์ให้เกิดบาดแผลมีของแข็งทิ่มตามร่างกายให้เกิดบาดแผลได้ นะครับแต่ความรักของคุณเนี่ย ท่านใดที่โสดมีโอกาสมีความรักเข้ามาในช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนที่เคยคุ้นเคยนะครับเข้ามาก็ได้นะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ